ສະບາຍດີ LT Vision ไทยร่วมสำรวจความคืบหน้าก่อสร้างสถานีรถไฟบ้านคำสวาท กรมการขนส่งทางรางของประเทศไทย ร่วมลงสำรวจความคืบหน้าการก่อสร้างสถานีรถไฟบ้านคำสวาทณ สปป.ลาว เพื่อให้การขนส่งระบบรางระหว่างไทยกับลาว มีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้น โดยกรมขนส่งทางราง ลงพื้นที่สำรวจความคืบหน้าก่อสร้างสถานีรถไฟบ้านคำสวาทโดยมีนายสรพงษ์ไพฑูรย์พงศ์รองปลัดกระทรวงคมนาคม หัวหน้าภารกิจด้านการขนส่ง พร้อมด้วยท่านดร.พิเชษฐ์ คุณาธรรมรักษ์ อธิบดีกรมขนส่งทางราง ผู้แทนจากกรมขนส่งทางหลวง และเจ้าหน้าที่ผู้แทนที่เกี่ยวข้อง ร่วมลงสำรวจสถานีบ้านคำสวาทเป็นสถานีที่ได้รับการสนับสนุนเงินกู้จากรัฐบาลไทย ผ่านสำนักงานความร่วมมือพัฒนาเศรษฐกิจกับประเทศเพื่อนบ้าน ตั้งอยู่ในเส้นทางรถไฟสายหนองคาย เวียงจันทร์ที่ขยายต่อมาจากสถานีท่านาแล้ง โดยห่างจากสถานีท่านาแล้ง 7.5 กิโลเมตร มีพื้นที่ตัวสถานีชั้น 1 ขนาด 6,300 ตารางเมตร ชั้น 2 มีขนาด 3,600 ตารางเมตร ชานชาลา มีขนาด 3,600 ตารางเมตร ชานชาลา 2 มีขนาด 3,600 ตารางเมตร จำนวน 2 ชานชาลา เป็นระบบรางขนาด 1 เมตร ซึ่งเป็นสถานีรถไฟที่ทันสมัยและมีความพร้อมรองรับผู้โดยสาร มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบันไดเลื่อน ลิฟต์ รวมทั้งตัวอาคาร ได้มีการออกแบบให้มีอากาศสามารถถ่ายเทได้อย่างสะดวก ลดการใช้เครื่องปรับอากาศ ซึ่งเป็นการลดการใช้พลังงานไปในตัว การเชื่อมโยงรถไฟระหว่างไทยและสปป.ลาวนั้น ฝ่ายไทยได้มีแนวทางการบูรณาการเชื่อมต่อรถไฟไทย ลาว จีน ในการขนส่งสินค้าข้ามแดน ผ่านทางรถไฟช่วงหนองคาย เวียงจันทร์ให้มีความเหมาะสม ได้เตรียมความพร้อม รองรับการขนส่งสินค้า โดยสามารถจัดขบวนรถได้ถึง 14 ขบวนต่อวัน ขบวนละ 25 แคร่ และเมื่อหากสถานีรถไฟบ้านคำสวาท สปป.ลาว แล้วเสร็จจะทำให้การขนส่งคมนาคมระบบรางระหว่างไทยกับลาว มีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้น เนื่องจากทางรถไฟจะสิ้นสุดณนครหลวงเวียงจันทร์ซึ่งสามารถลดต้นทุนและเพิ่มศักยภาพในการขนส่งสินค้า เกิดการลงทุนต่อเนื่อง สร้างโอกาสให้ภาคเอกชนไทยไปประกอบธุรกิจในสปป.ลาวได้ เช่น การรับสัมปทานบริหารจัดการ CY และบริหารพื้นที่เชิงพาณิชย์ในอาคารสถานีเวียงจันทร์รวมทั้งสนับสนุนให้มีการจ้างงานและใช้สินค้าวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างจากไทยมากยิ่งขึ้น แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี